เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมนะครับ กับ BT Pro นะครับ สตาร์ทไม่ติดนะครับสตาร์ทไม่ติดนะครับ รถมีการซ่อมมานะครับ เบื้องต้นเราทำการตรวจเช็คนะครับมีหลายสาเหตุหลายปัจจัยนะครับ ตอนนี้เราทำการสตาร์ทติดแล้วนะครับ พร้อมกับ มีการหัวฉีดรั่วนะครับ แรงดันไม่ได้ดังที่เป้าหมายต้องการนะครับ ตอนนี้เราซ่อมเสริมหัวฉีดเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราซ่อมเสริมหัวฉีดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ไม่มีเทคนะครับ เราทำแบบภาคปฏิบัตินะครับย้ำว่าไม่มีเทคนะครับ เราทำแบบภาคปฏิบัตินะครับ ต้องใช้ไหวพริบคิวสั่งนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการอัตราการเร่งกันนะครับ เสียงเครื่องยนต์นะครับเสียงที่ท่อนะครับ ท่ออาจจะเป็นท่อแต่งๆซะหน่อยนะครับที่ใต้คานนะครับ เสียงไม่มีฟุบฟับฟุบฟับนะครับ ฟังดูเสียงไม่มีฟุบฟับฟุบฟับนะครับ เรามาดู เรามาดูอัตราการเร่งนะครับ เรามาดูอัตราการเร่งนะครับ นะครับ อัตราการเร่งไม่มีพุบพุบพุบนะครับ ขึ้นทันทีนะครับ นะครับขึ้นทันทีนะครับไม่มีฟุบฟับฟุบฟับนะครับ ดูค่าการทำงานของหัวฉีดครับ ค่าการทำงานของหัวฉีดนะครับ ค่าที่ดีก็จะอยู่ประมาณนี้กันนะครับ 1.0 1.0 นะครับ 0.8 0.9 1.0 นะครับ ส่วนมากใน ค่าชดเชยการทำงานของหัวฉีดรถฟอร์ดแล้วแต่ละรุ่นแล้วแต่ละคันนะครับจะไม่เป็นศูนย์หมดไปทุกตัวนะครับ จะไม่เป็นศูนย์หมดไปทุกตัวนะครับ แล้วแต่ความนิ่มนวลของเครื่องยนต์นะครับ นี่นะครับ ตอนนี้เสร็จสับเรียบร้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ มาฟังเสียงเครื่องกันอีกครั้งหนึ่งครับนะครับ ไม่มีฟุบฟับฟุบฟับนะครับ ครับ มาดูข้างหน้ากันเลยมันจะชัด ดูดิ เอามาจับหน่อยมาจับหน่อย มาฟังเสียงเครื่องกันเลยนะครับท่านผู้ชม ไม่มีฟุบฟับฟุบฟับนะครับ ลื่นไหลเลย โอเคนะครับท่านไหนมีปัญหาปรึกษาเราได้นะครับ ในรถยนต์ Mazda BT4 หรือ Ford 2.2 นะครับ ในระบบการซ่อมหัวฉีดหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับโอเคนะครับสวัสดีทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับผม